ท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมเทศบาล 6 นครอุดรธานี ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ว้า
สุดยอดครับ
ว ว้าวว้าว
นี่คือโรงเรียนมัธยมเทศบาล 6 นคร อุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่ครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับ คุณครูเบิร์ตครับผมได้ให้คำแนะนำครับ
อ่า ค่ะ